สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ตี๋น้อยสาขาติวานนท์นะคะ ท่านใดสนใจเชิญที่นี่เลยค่ะ
ที่จอดรถมีไหม
ที่จอดรถเยอะแยะเลยนะคะ เยอะมากมาได้เลยค่ะ กี่คนก็แล้วแต่เชิญที่นี่เลยค่ะ
มาแล้วนี่มาแล้วอาหารมาแล้วอุ่น ดูซิมีเปล่าหมูไม่ไผ่หนูอะ น้ำซุปมี2ชนิด นั่นมีชีสบอลด้วยคอปเตอร์
นี่ไงเขาได้มาแล้ว
ปินโตมีชีสบอลอยู่ตรงนี้ อ๋อมีเกี๊ยว มีชีสบอลเห็นไหมคอปเตอร์มันไม่เหมือนสาขานู้น กิน
ใครใส่เสื้อสีน้ำเงินกับสีขาวโอรสกรุณาลุกบ่อยๆด้วย ต้องไปเติมโค้กซีโร่
นี่ไงอันนี้น่าจะเป็นเนื้อ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ ไอ้อ้วนเนื้อ
ว่าสามชั้นเหรอ
อันนี้เนื้ออันนี้เนื้อ อ้วนเนื้อ หมูไม่ไผ่เราได้สั่งไหมแนนนั่นน่ะไอ้เจ้าอุ่นใจจะกิน
เนี่ย
อันนี้มันคืออะไรอุ่นใจของชอบ
เดี๋ยวแป๊บนึง รอก่อนลง
ไม่เห็นอ่ะต้องเป็นไม้เซลฟี่แล้วแหละ
เนาะ
เกี๊ยว
อันนี้เกี๊ยวอะไร
เปลี่ยนใส่ได้เลยลูก
มีเกี๊ยวผัก มีเกี๊ยวอะไร
เกี๊ยวอะไรอ่ะ
เกี๊ยวหมู
อ้าวไอ้คอปเตอร์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
สองสาวอ่ะ
ปลาหมึกมีมา2ตัว
กุ้งแปดตัวแค่นี้
ไหนอ่ะกุ้งอ่ะ เหรอ
เอาไปอีก 20
ไม่ไป สั่งใหม่สั่งใหม่ สั่งใหม่สั่งใหม่ นี่หอย
นี่เท่าไหร่
ให้เด็กก่อน
นี่แหละกุ้ง8
แปด
แสดงว่าขาดละ2 ตัวปะ
แปดตัวหรือเปล่า ทำไมน้ำไม่เดือด
หอย อะไรคะหอย อันนี้อะไร
ปลามุกกะมิ
วากามุกามิ
ใจต๊อกเอ้ย
มีอะไรเอามาโชว์อีก <laughs> มี
เอา สันคอ
เอาใส่ถ้วยนี่ลูก
สันนอก
สันนอกอะไรอีกเอามาโชว์
อะไรเนี่ยหมูสาหร่าย
หมูสลาย3เม็ดเหรอ
ค่ะ
เธอกินเนื้อเหรอลูก
ตับตับ
ตับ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 
แจนก็กินเป็นเดี๋ยวนี้ ถ้าตอนไปเข้าค่ายก็กินเนื้อ
เต้าหู้ชีส
เต้าหู้ชีส
เหมือนกัน
หมดยังหมดแล้วใช่ไหม
จบกัน
หมดแล้วใช่ไหมกินได้ เอาไม่แกะเปลือกก่อนเหรอจุ๊บแจ้ง
แต่ดูแกะเอง
ไม่แกะแล้วหย่อนลงไปกินคือต้มก่อนเหรอ เออวิธีกินเพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> มันกินทั้งมันเดี๋ยวอุ่นใจเขาจะแกะเองมั้ง
ผักชีได้แค่นี้เหรอ ฮะ
ใช่เขาจะไปรวมกัน
ผักชี
ตะเกียบเลยนะเนี่ยไอ้ที่ตัดมันไปไหนแล้ว
เออ นั่นไงนั่นไงก็แกวางอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ หรือไม่มีที่ตักมา
ไม่มี
เอาไม่มีที่ตักมาตะเกียบเลย
ไหนอ่ะไม่มี
โชว์ทำไมคะ มันคืออะไรลูก ใช่ ทำยืด
ชัญญาบอกยุ่งกับกูจริง <laughs> ชีสเน้นๆแนนยกสิไอ้สีส้มนี่คืออะไร
น้ำเหรอคะ จะได้ไหม
อันนี้
จะได้
หมึก
ซีฟู้ด
หยิบเอง
หมึก
สิบ
โอเคไหมเข้าใจป่ะ
แล้วก็กุ้งเหรอ
น้ำมะนาว
เมื่อกี้ไม่เห็นเท่านี้เลย
ได้ทำไมเขาเรียก
กิน อ่ะราดให้ด้วย นี่
หน้าน้องไง น้องไม่เห็นนะ
<laughs> นี่ เด้ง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 
แล้วจะกินเลยเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่รอให้สุกก่อนละจ้า
กุ้งกรอบ
กรอบๆเหรอคะ
แล้วชีสใส่ตอนไหนใส่ชีสเปล่า
ชีสมาใส่นิดนึง ชีสโรยเลยเหรอ
แล้วก็ใส่ชีสเหรอคะ
อ่ะทิ้งไว้ก่อนนะคะ
ทิ้งให้สุกก่อนเหรอ
เอาคุยไป
อ่า เอาลองยืดยังยืดยัง ว้าว
นี่
ยืดแล้วค่ะยืดแล้ว
นี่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 
อันนี้สุกยังคะสุกยัง
แล้วค่ะกินได้
กินได้เลย
กินได้ รีวิวตอนกินได้ไหมคะ
ชีสเยอะเกินปิดไม่มิด เห็นไหม แนนกุ้งมันสุกมาแล้วเนาะเมื่อกี้ ไม่สุก <laughs> เดี๋ยวก่อน
ถูกไหม
ไม่สุก
อันนี้คือหมูชีสใช่ไหม
หมูห่อชีส
มีกุ้งมีอะไรด้วยนะลูก
หมูห่อชีสไส้กุ้ง
เราก็จะแอบมาดูตรงนี้นิดนึง แอบดูกุ้งที่กองอยู่
คงจะอร่อยน่าดูว่า
โอ้ยยืดไหมอ่ะ
คงจะยืดแล้วก็ลวกปาก
ร้อนนะพี่อัง
ให้ป้าลิ้นพาไปก็ได้
ว้าว ว้าว
ป้าลิ้นก็พาไปได้ลูก หนูไม่ต้องรอเดี๋ยวละ
ไปไหน ยืดอร่อย
นั่นแหละไปเลยลูกเดี๋ยว
อร่อยอร่อยสัญญาลองไหม
ชีสบ๊วยสอดไส้ชีสไม่ใช่ชีสบอล
ครั้งที่แล้วไม่มีอะไรเนาะอย่างเงี้ยเนาะคอปเตอร์
มันไม่ใช่ชีสบอลแม่
ล็อบสเตอร์เดือดแล้ว แล้วมันก็ลามปามกันมาถึงนี่แล้ว <laughs> ได้เหมือนกัน